รไม่สะดุดตอนนี้นะครับเม้นมาเลยนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ให้กำลังใจอยากจะให้กำลังใจอะไร ผมเชื่อว่ากำลังใจสำคัญกับศิลปินนะ
ใช่
เพราะว่าเนี้ยคือศิลปินเขาตั้งใจบางคนเดินทางไกลมาเพื่อจะรอดู เดินทางมาทั่วภาคอีสาน แต่วันเนี้ยไม่ได้ดูสดด้านหน้าข้างเวที ก็ไม่เป็นไรมาอยู่ข้างใจเราใน TikTok ตอนนี้เลย
นี่ใช่แล้วใช่แล้ว
เอ อ รักกันจริงต้องอยู่ตรงนี้ค้างเลย
ค้างเลย
เข้าใหม่เข้าใหม่นะคะ
ตอนแรกแค่สะดุด แต่พอ technician เข้า
ค้างเลย
ค้างเลย
เออ
ไม่เป็นไร เราถือว่าได้ภาพนิ่ง เออ เราถือว่าได้ภาพนิ่งอ่ะ
เราเป็นคนคิดบวกเนาะ
พี่อเล็
เสียใจไม่ได้ขึ้นชมไม่เป็นไร
ก
มาละมาละ
วันนี้เอามาแล้ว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 อ่ะมาแล้วเม้นมาแล้วให้กำลังใจได้เลย
เออ ตอนนี้1,500หรือ1,300เอา1,300นะครับแป๊บนึง
เครื่องนี้อยู่ประมาณ
อ่ะชัดแล้วจ้า
กำลังแชร์จ้ะกำลังแชร์
3,000
เท่าไหร่ครับ
3,600 3,600 ค่ะ
3,600
ว้าว
ครับมา
อ่ะแชร์เลยจ้านะจ๊ะดังนั้นแชร์ได้ทุกช่องเลยสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้รีบเลย โอ้โหกำลังใจสำคัญทุกคนนี่เป็นประวัติศาสตร์เพราะความตื่นเต้นคือ ก่อนที่จะขึ้นเขามีการสอนกันร้องบางอย่าง
อืม
นี
เออ
ศาสตร์ลิเกสอนหมอลำร้องลิเกศาสตร์หมอลำสอนลิเกร้องหมอลำ
่ มีใครอยากชมบ้าง
ใครอยากชมตอนนี้นะจ๊ะรัวหัวใจมาเลยได้แล้ว เอ้าบางคนบอกได้ราคาเดี๋ยว ยังไง
ยังไม่ให้กดเลย
ยังไงเราไม่ให้กดทำไมมารู้
ยังไม่คุยกันเลย
ความลับยังไง ยังไงเนี่ยเรายังไม่ได้บอกเลยว่าจะได้ราคาเท่าไหร่
ใช่
รู้แล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะเราจะมีช่วงเวลาบอกเลยนะเอาไหมก่อนที่จะร้องจะเป็นช่วงเวลา
ได้
flash sale จริงๆไม่อยากขายเพราะทุกคนอยากมาบอกว่าเนี่ยได้ราคานี้เลยต้องพูด ดังนั้นเดี๋ยวหลายคนจะมองว่าอ่ะทำไมเฮ้ย ได้822
อุ้ย
เฮ้ย
เริ่มแล้วเลยนี่
ยังไง
เริ่มเลยเหรอ
ยังไงเริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเดี๋ยวเริ่มเลยนะเดี๋ยวเริ่มเลยนะเพราะตอนแรกตั้งใจอยากให้ดูก่อนเอาอย่าง
เอาเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
ใช่
นี้ ผมอยากขอกำลังใจสำหรับ FC ของพ่อโจอุ๋งอิงแล้วก็น้องนุ่นใครที่เข้ามาวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าหน้าเวทีไม่ได้ไปเจอเขา
อืม
อยากจะมาเจอที่หน้าคลินิกได้ไหมได้
ได้
เราอยู่กันที่ไหนมาเลย
เซ็นทรัลอุบลราชธานีครับ
เย้
เย้
เดินทางไม่ยากเลยนะครับก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ใครอยู่ที่ศรีสะเกษไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วเนาะ
เส้นทางอุบลจ้าพี่น้องจ้า
ประมาณ40 นาที
40 นาทีตอนนี้ 40 นาที
ก็ยังทันอยู่
พี่หมอน
ยังทันอยู่
ใช่
เห็นรถตู้พี่หมอนว่าพ่อเอกไปจอดนำเพิ่นเฮาจั่งบ่หลงซั้นเนาะ
ถ้าใครอยากมาที่นะครับเซ็นทรัลอุบลนะครับกังนัมคลินิกนะครับสามารถที่จะมาเจอพวกเราได้เพราะว่ายังทันรีบมาแต่ต้องดู TikTok ไปด้วย
บัดยามเฮาสิลง ยามเฮาสิลงมาเฮาก็กลับพร้อมเพิ่นเนาะจั่งบ่หลงรถตู้จอดอยู่ ไปจอดอยู่เฮียงกันเลย
ใช่ บอกเลยว่า
<laughs> ย้านหลง
อยากสวยอยากใสต้องไปกันนะ
ไปไป
เพียงแค่มองคล้ำกังนำก็เอาอยู่
ไป มามามา
เอาแม่เอาแม่
อ่ะเอาแหละเอาแหละ ไป
เออ
แล
เออไป
้
เลิศกว่าใครต้องที่กังนำ
ว มา ไปไป
เฮ้อ รับรองสู้
ตำนานคลินิกเขานั้นเอาอยู
เย
โอ่้
้
ตอนแรกพี่นุ่นแบบนิ่งๆนะพอร้องเพลงเต้นเลย
เอาอยู่แน่นอน
อยากเต้นแล้วตอนนี้
เอาอยู่แน่นอนรอทุกคนอยู่ดังนั้นต้องมาเจอกันที่สถานที่จริงนะถ้าใครที่ไม่ได้อยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตรักกันจริงหรือเปล่าถ้ารักกันจริงมาหากันได้เปล่า
นะห้ามมาฝากด้วยจ้ะ พ่อเอกหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าพ่อเอกหาลูกสาวอยู่ไส
ตอนนี้เยอะเลยอยู่หน้าประตูเยอะเลยตอนนี้หน้าประตู
แอบไปให้ดู
ตอนนี้ FC หน้าประตูเต็มแล้ว
ทุกคน ตอนนี้ FC หน้าประตูประมาณ 1,000 กว่าคนดังนั้น
นี่จ้า
โอ้โ
มาเรื่อยๆ
พ่อ
ห
ดังนั้นสามารถมาได้เรื่อย
เอกหาลูกสาวอยู่ทางไหน
จ้ะ
ๆนะ
มาเจอแม่เฟิร์นด้วยมาเจอพี่เอ็มด้วยเจ้าของการคลินิกด้วย
มาเจอความหล่อของสวย แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเข้ามาแล้วเมื่อกี้หลายคนพิมพ์มาเมื่อกี้815จริงหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าจริงนี่ตกใจเลยนะ
เอา
ถ้าจริงนี่ตกใจเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้จะเป็นตะกร้า special ที่แขกเอ้ยโอ้
โอ้
ที่มีความ
ให้
ที่ให้ที่มีความพิเศษ
มีของพิเศษให้
พิเศษ
ที่มีความพิเศษมากๆทุกคนตอนนี้ความพิเศษอ่ะเริ่มเลยดีกว่าผมขออย่างนี้คนที่รักทั้ง3คนเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ที่ติดอยู่บริเวณ TikTok ของเราหน้าจอตรงนี้รักจริงอยากให้กำลังใจด้วยวิธีนี้ดังนั้นวันนี้ครับเรามีโปรพิเศษที่ต้องบอกว่าเฉพาะคนที่อยากที่จะเป็นกำลังใจอยากจะให้ใจกันนะครับกับพิเศษนี้เลยวันนี้ครับพิเศษสำหรับใครที่มาดูอยู่ทั้ง2ช่องตอนนี้ 3ห่อแบบนี้ทุกคนจากราคาปกติถ้าทุกคนแบบไปซื้อตามหน้าร้านต่างๆตอนนี้มีหมดเลยนะจากราคาปกตินี่
ใช่ เอาให้ อุ้ยปกติ FC จะรู้เลยใช่ต้องถาม
FC จะรู้เลย
FC ว่าเคยซื้อได้เท่าไหร่
เคยซื้อได้อะไรเคยซื้ออะไรดังนั้นถ้าใครซื้อได้เท่าไหร่วันนี้จะพิเศษกว่าเดิมจากราคาปกตินะครับ 1,770 บาท
เออ
นี่คือราคาเต็มและที่สำคัญ
ถูกสุดในไลฟ์พ่อโจเท่าไหร่ตอนนั้น
เท่าไหร่พ่อโจบอกมา
1,000 บาทที่ถูกสุด
นี่ 1,000 บาทนะครับ
แต่วันนี้ได้ราคาเท่าไหร่
วันนี้ครับ 1,000 ไม่ได้แล้ว
ทำไมบางคนได้ 600
1,000 ไม่ได้แล้วบัฟ
ฮะ
ฮะ
นะ
จริง
บัฟกันหรือเปล่าจริงเหรอ
นี่ไง
ดังนั้นตอนนี้ถ้าใครกดตะกร้า
เขาบอกว่าได้ 600
ในช่วงเวลา
ได้
170 670
พิเศษของเรา
บ้าไปแล
เราจะมีช่วง้เวลา
ว
flash sale ที่จากราคา
ใช่
1,000 บาทเหลือเพียง850 บาท
แต่
คนได้ไม่ถึง
แต่ว่าบางคนได้ไม่ถึงไม่พอทุกคนครับวันนี้หลายคนบอกว่าอยากจะมาเจอหน้าเวทีเราก็เลยสร้างความชื่นใจ805 บาทก็มีเหรอ
โอ้
ทุกคน หลายคนบอกเคยเห็นแล้ว
ใครได้ต่ำกว่า850 บาทรีบกดและรีบชำระเงินเลย
รีบกดและรีบชำระเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปไม่ใช่แค่3ห่อเท่านั้นนะครับคุณยังจะได้กระบอกน้ำที่มีความพิเศษกับสัญลักษณ์ของซุปตาที่เราจะเข้าไปในกระบอกน้ำเลย ทุกคนอันนี้ไม่เคยมีนะ
ใช่
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรูปการ์ตูนสุดน่ารักที่เราให้ทุกคนโดยเฉพาะบางคนอยากเห็นพ่อโจอิงอยู่แล้วแต่นี่เป็นรูปใครบ้าง
ไหนหนูดูซิมีรูปใครบ้าง
อุ้ยมีแต่คนได้
อุ้ย
ใครเอ่ยใครเอ
620 บาท
หมอน่ พี่หมอนพี่นุ่นหนูแล้วก็แม่เฟยพ่อโจ
ย
เดี๋ยวก่อนนะหมอนใครเอารูปเราเข้าไปอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ทุกคนครับ ดังนั้นรุ่นนี้คือพิเศษเพราะอะไรปกติเนี่ยจะต้องเป็นรุ่นที่ได้มีการจัด
มีรู้ ด้วยเหรอแม่มีในเสื้อก็มี จริงจังปะ
เออจริงจังดิ
กิจกรร มบนเวทีคอนเสิร์ตกิจกรรมจะเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตแต่วัน
แม่
อ่า
นี้
บ้ามีเรา
หมอนกับเฟิร์นเนี่ยคือแปลกๆนะ
เราจะให้สำหรับคนที่กดและได้ flash sale นะครับตอนนี้รีบเลยได้ข่าวว่าจะไม่นานแค่
มีเราจริงๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฟิร์นอยู่ข้างพ่อเลยนี่แน่นี่แน่
10 นาทีจริงเหรอ ทุกคนรีบกดและชำระเลยเพราะว่าราคาจะปรับเป็นปกติทันทีนะถ้าตอนนี้ใครที่ได้ราคาเมื่อกี้ได้ยินข้างๆว่ามี600กว่าบาท700กว่าบาท800กว่าบาทนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจะสนับสนุนโดยเฉพาะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่คุณรักแต่ถ้าไม่ทันในช่วง
เฮ้ย
flash sale จะปรับราคาขึ้นเป็น 1,000 บาทคร
เอั
บโอ้ย
ภายใน10 นาทีแค่นั้นเองครับ
๊
เร็วๆเอาพ่อโจบอกเลย10 นาทีสำคัญยังไงเร็วๆพ่อ
อ่า
รีบจิ้มเลยครับรีบจิ้มเลยนะครับฮอตกันมาเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ไอหลาอ้อนหน่อยลูก
มีเราด้วยเหรอตกใจ
เราดูเสื้อเรา
อ่ะน้อง
มี
มีเสื้อด้วย
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์แล้วตกใจแล้วในตกใจ พี่หมอนไม่รู้ว่ามาเยอะขนาดนี้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อโจมาอยู่ใน
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ช่องนั้นด้วยมา
อุ้ย
ด่วนๆเลยด่วนๆเลยอ่ะดังนั้นตอนนี้
มีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยเฟิร์น
อ่ะขอย้ำนะครับ1ห่อมี15ซองและที่สำคัญนะครับวันนี้โปรโมชั่นของเรานะครับ3ห่อเนี่ยสามารถกินได้เดือนกว่าเลยและ3 ห่อเนี่ยจะเห็นผลแน่นอนหลายคนเมื่อกี้ทักว่าพ่อแต่ละไลฟ์ทำไมดูเด็กลงหล่อขึ้นดูดีขึ้นทุกคนยิ่งกินต่อเนื่อง
ใจ ขโมยกลับบ้านได้เลยไหมทุกคน
พ่อบอกเขาว่ากินมาละกี่ห่อ
พ่อ ยิ่งกินต่อเนื่องมันยิ่งหล่อขนาดนี้พ่อ
พ่อลดลงแล้ว
เหรอ
ทำไมเหมือน
พ่อลดลงแล้วจากสี่
ให้ตายสิ
เหลือวันละสองแล้ว
หลายคนทักว่า
ว่า
เอาไม่เจอพ่อโจนาน
ยังไง
ยังไงอ่ะ รู้สึกว่ามีออร่าหน้าตาผ่องใสจังเลย
พี่นุ่น
ก็บอกแล้ว
ว่า
นี่ไงกูต้าเน็กจากกังนำคลินิกนี่ไง
เย้
เย้